สำหรับ ตัวที่สองนะคะ แน่นอนค่ะว่าสงกรานต์แบบนี้นะคะ ร้อนๆแบบนี้นะคะ เราหลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นแสงแดดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้หน้าเราเนี่ยมันแก่นะคะ คนไหนที่ไม่ใช้ครีมไม่ชอบทาครีมอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าทาแค่กันแดดเนี่ยมันก็จะช่วยบำรุงนะคะ ป้องกันผิวของเพื่อนกันแก่นั่นเองค่ะครูวรรณยังรู้สึกเสียดายเลยค่ะว่า เพิ่งมารู้จักกิฟฟารีนนะคะเพิ่งรู้จักใช้ครีมกันแดดได้ช้านะคะ จึงทำให้แบบผิวเราเนี่ยเผชิญแดดมาไม่รู้กี่ปีนะคะหนูก็รู้สึกว่าเรารู้สึกผิดต่อผิวของเรานะคะ ที่เราดูแลเขาช้าไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่บำรุงผิวอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าตื่นขึ้นเพื่อนๆทาแค่กันแดดนะคะ ผิวของเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้รับการปกป้องนะคะ แล้วยิ่งครูวรรณอยากจะแนะนำตัวนี้เชียร์ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นกันแดดเนื้อน้ำนมสูตรบางเบา และที่สำคัญก็คือเขากันน้ำ